รวม ห้า อันดับลูกแฝดดาราขวัญใจแม่ยก ถึงหน้าตาจะแฝดแต่นิสัยไม่แฝดนะจ๊ะ เรียกได้ว่าดาราในวงการแต่ละคนนั้นขยันมีลูกแฝดกันเยอะมาก เพราะถือว่าการได้ลูกแฝดนับเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ของครอบครัว วันนี้เราจะพาไปส่องว่ามีลูกแฝดดาราคนไหนที่ฮอตสุดๆไปเลยล่ะค่ะ อันดับที่ ห้า น้องบีน่าและน้องบรูคลิน แฝดชายหญิงสุดคูลของคุณพ่อเวและคุณแม่นานา ถึงแม้จะเป็นแฝดชายหญิง แต่หน้าตาเหมือนกันมาก แถมยังดูสวยหล่อเหมือนทั้งคุณพ่อคุณแม่อีกด้วย อันดับที่ สี่ น้องทีและน้องพี แฝดชายสุดน่ารักของคุณพ่อบีมและแม่ออย หล่อตี๋เกาหลีมากเลยจ้า หน้าคล้ายกันจนเกือบแยกไม่ออก อันดับที่ สาม อลินอลัน แฝดชายหญิงขวัญใจลุงป้าน้าอา คนรอบข้างต่างพากันเข้ามาเล่นกับสองแฝดเป็นอย่างมาก ถึงหน้าตาจะเหมือนกัน แต่นิสัยต่างกันสุดขั้วเลยล่ะค่ะ อันดับที่ สอง สายฟ้าและพายุ แฝดชายขวัญใจแม่ยกหลายๆคน กับความซนปนฮาของสองหนุ่ม ทำให้มีแฟนคลับเยอะพอๆกับแม่ชมเลยล่ะค่ะ อันดับที่ หนึ่ง มีก้ามีย่า แฝดชายหญิงลูกพ่อป๊อกและแม่มากกี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งสองแฝดนี้หน้าเป๊ะเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่เลยล่ะค่ะ แถมยังเป็นถึงทายาทเจ้าของห้างดังอีกด้วย เรียกได้ว่าฝาแฝดแต่ละคู่นั้นทั้งหน้าและนิสัยคล้ายกับพ่อแม่สุดๆเลยล่ะค่ะ